พี่แจ๊ดอะ
เจ็บเวอร์
พี่ตุ๋ยน่าจะแยก
พี่ตุ๋ยอะคะ
อ๋อมา ให้พี่ตุ๋ยอยู่กลาง
พี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยอยู่ตรงนี้
ฝาก
ฝากด้วยนะเอาอีกแล้วเหรอ ไม่อยากเล่าเรื่องอะดิ
16 กันยาเอ้ย16พฤศจิกา
16 พฤศจิกายน
ไม่พี่ตุ๋ยแกล้งลืมเพื่อที่จะไม่เฉลยหรือเปล่า
กูลืมเลย
เย็นนะ
เรื่องของเราค่ะแบบว่าเปิดตัวก็คือ ครบรสเฮฮามากเป็นไงบ้างคะตัวแทนนักแสดง
เรื่องเราคือเรื่องแรก ใช่ไหม
เชิญเลยครับคุณสกายฮะ
เรื่องเราคือเรื่องแรก
ใช่
จะได้ดูวันไหนนะพี่สกาย
เรื่องแรกที่จะได้สตรีมมิ่งครับ ในโปรเจกต์ทั้งหมดวันนี้ครับ ก็วันที่ 16 พฤศจิกาครับ
เป็นไงบ้างคะแบบเรื่องนี้มันจะครบรสเฮฮายังไงบ้างเอ่ย
ต้องบอกว่าแบบมันสนุกมากพอทุกคนก็มี aim มีเป้าหมายของเขาค่ะ ในการที่จะถูกหวยเพื่อที่จะแบบ เอาเงินไปใช้จ่ายในเป้าหมายของตัวเอง ซึ่ง ก็หนูว่ามันครบทุกรสชาติดราม่ากินใจ comedy คือมันแบบสนุกมากแล้วก็ ไม่ได้เห็นหนูกับพี่สกายใน look แบบนี้แน่นอน คือมันฉีกมากใช่
ทำการบ้านเยอะไหมสกายเพราะมันปรับลุคเราเยอะมากเลย
โอ้ หลักๆก็เรื่อง comedy นั่นแหละครับ พอมาเจอพวก พี่สมจิต พี่แจ๊สพี่แพท แล้วแบบพวกเขาตลกอาชีพอยู่แล้ว เราตลกกิ๊กก๊อก
ใช่เรามันกิ๊กก๊อก
ใช่ครับเอ้ยแต่เรื่องนี้นี่ปกตินี่แบบไม่แปลกใจนะว่าแบบพี่แจ๊สกับพี่แพทเขาจะเล่นตลกแบบคมมาก แต่เรื่องนี้พี่สมจิตคมมากๆต้องรอติดตามเลย
มาขนาดนี้พี่สมจิตมันคมขนาดไหนอะพี่บาทเลยนะคะบาทคนดู
แม่ต้องบอกเลยว่า แต่ละตับนี่นะฮะต้องผ่านการคัดกรองจากคุณแจ๊สคุณปุ๊กนิกก่อน ถ้าตับนี้ไม่ผ่านแจ๊สจะไม่ให้ผ่าน
จริงๆผมเป็นคนคุมมุก ผมเป็นคนคุม
เอามาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลาง
ครับผมเป็นคนคุมรายละเอียดมุกในหนังเรื่องนี้ ครับผม
เรียกว่าใช้ความสามารถที่เรามี
ใช่ฮะผมดูภาพรวมหมดเลย ถ้าคุณจะเชื่อผมนะ
พอกูยอหน่อยมึงก็ไปเลย
พี่แจ๊สเรื่องนี้ทางตลกของเรามันจะแตกต่างจากเรื่องอื่นไหมคะ
ผมว่าอันนี้ คือจังหวะ พี่ตุ๋ยแกดีอยู่แล้ว ดีมากๆ คือจริงอันนี้เมื่อกี้พูดเล่นแต่จริงๆแล้วอ่ะ ทุกอย่างมันถูกวางจังหวะ เอาไว้หมดเลย
คือจริงๆจริงๆตอนแรกจะชวนนักคอมมาเล่นนักคอมแกไม่ว่าง ก็เลยว่า
ไม่ว่างแกไปตายนั่นแล้ว ก็เลยไม่ได้มาไม่ได้
คือมันที่จริงในเรื่องนี้เราตั้งใจให้มันมีตลกหลายรูปแบบครับเราก็เลยชวนคนอื่นมาเล่นอย่างพี่แจ๊สอย่างพี่แพทก็จะมีตลกแบบหนึ่งมินนี่อาจจะเล่นตลกแบบหนึ่งพี่ปานประกายเล่น อย่างพี่สมจิตอาจจะตลกคมมากที่สุด
คมมากที่สุด
เท่าที่จะคมได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ
อ่ะแพทจ๋าแม่มาตรงกลางนิดนึง
นะครับ
เรื่องนี้ยังไงคะคุณไกลตัวเนาะ
ใกล้ใกล้มากค่ะพี่ตุ๋ยเหมือนเลือกมาเพราะว่าเราเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชีวิตจริงก็เป็นแบบสายรีวิวพริตตี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่ะที่แปลกใจเลยคือ คุณเขาเล่นตลกได้ อันนี้แปลกใจมากพอเข้าฉากด้วยกันคือ เฮ้ยคุณเขาเล่นตลกได้
ถือว่าได้เหรอครับ
แล้วคนนี้ หยาบคายได้ อยากให้ทุกคนดูคือมันประหลาดใจมากขนาดไปเล่นเองอ่ะ ประหลาดใจเลย คือเจอคนนี้ เขาจะเป็นคนแบบพี่ตุ๋ยแบบนี้ดีไหมโอ้โอ้ เป็นตลกไปเฉยส่วนคนนี้ก็หยาบคาย ส่วนคนนี้เขาก็ ดูองค์รวม คนนี้ก็คือถ้าเขาดูภาพรวม ถ้าเขารู้สึกไม่จอยอะไรกับใครกับมุกใครเขา ไม่ได้เลย
ไม่ได้
งง
พี่หยาบคายเหรอคะตุ๋ย
หยาบคายมาก
อ๋อเหรอคะ
ยากไหมคะยากมันเข้าปาก
ความหยาบคายไม่ยากนะคะ เป็นเรื่องปกติของพี่เหมือนกัน ไม่ใช่คนเรียบร้อยอยู่แล้วต้องถามเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชวนมาเล่น เพราะว่าไม่เคยเล่นหนังนี่เป็นเรื่องแรกนะคะคือเล่นแต่ละครเวที
ก็อยากเห็นคนธรรมะธรรมโมหยาบคายเหมือนกันนะครับ
เขาก็ถามคำแรกเลยว่าพี่อันนี้พี่พูดหยาบได้ไหมทำไมจะไม่ได้ล่ะ ปกติก็พูด
แต่งเพลงนะแต่งเพลงด่า
แล้วจริงๆพี่ปานทำการบ้านเยอะที่บอกว่าเป็นหนังเรื่องแรกของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาศัยเนี่ยค่ะ คนอื่นช่วยด้วยค่ะนักแสดงที่เล่นด้วยกันแล้วก็ต้องถามว่าอยากได้อะไรอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามก็ต้องเชื่อผู้กำกับเพราะเราไม่รู้อ่ะเราก็ทำตามที่เขาบอก
แต่เท่าที่ดูตัวอย่างก็เหมือนมืออาชีพเลยนะพี่เนาะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าได้เล่นละครเวทีมาบ้าง แล้วก็เราคิดว่าถ้าเขาพอใจแล้วก็คือจบเนาะ มั้งเนาะ
16นี้แล้วค่ะการันตี
เชิญฝากครับ
มินนี่ฝากเลยลูก16 นี้
อ๋อ16นี้ ยังไงคะ
ยังไง
ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะคะฝาก The Lost Lotteries ด้วยค่ะ 16 พฤศจิกายนนี้ก็ on ได้ดูกันทั้งหมดแล้วค่ะฝากด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นวันหวยออกด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคน
โชคดีใช่เขาด้วยโชคดีใช่
สำหรับคนที่เป็นนักเสี่ยงโชคเราจะให้หวยเลยไหม อ๋อก็ถ้ามันเข้า16 ก็ต้องมีเลข 16กันมั้งแล้ววะ
พี่ปาน ถ้าไม่ถูก
พี่จะเล่น16มา6ต้องมา กดออกจริง คมเลย
ผมมา มุกไม่ผ่านอีกแล้ว
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ่ะแม่เตี๋ยว
คุณแม่